เกลขอโทษครับขอโทษครับแมวแมวแมวเกลแมว
เฮ้ยมันทำอะไรหลานอัววะ เฮ้ยหรือทำอะไรหลานอัว
แล้วน้าสวัสดีครับไม่ได้ทำ
ไหนดูบัตรหน่อยดิชื่ออะไรจัสติน ไอ้จัสตินอยู่แก๊งอะไรโอเวอร์ใช่ป่ะ
อยู่บีจีครับ
อยู่บีจี มานี่เลยทำไม ทำอะไรหลานกู
อะไรมิเกลอ่ะ
อ้าวออกแก๊งไป
เปล่าครับผม
ไป
ยุง
ว่าไง
หนูสิ
ไอ้วุฒิส่งมาวุฒิส่งมากูจะกอดหลานกู เก็บปืนก่อน เอ้าไอสัตว์กูให้มึงส่งกอด
ครับ
ไอ้วุฒิเราไปเหอะวุฒิ ไป ไม่เป็นไร ตรงนี้เขาจัดการได้ พวกมันเริ่มเป็นแบบนายกแบบสุดเฟี้ยวแล้ว ฮัลโหล
สวัสดีนะจุลุงสุดที่รักของ
ป่วยผมตกปลาด้วย
สวัสดีมิเกลมัว หลานเลิฟโนหนึ่งวอซิตี้
จุลุงทำอะไรดูเลย
เจอใครก็ไม่รู้นอนตายอยู่ตรงนี้ หมออยู่ตรงนี้หมอ
ไม่เห็นศพครับเห็นศพไหมครับ
หมอชื่ออะไรอ่ะ
แล้วกันเรียกศพหน่อยครับ
หมอชื่ออะไร
อ้าว
ไอ้เกลลุงอยู่ไหนเดี๋ยวลุงไปหา
แลน้ำมึง
โอเค
วางเลยครับวางเลยครับ
หมอชื่ออะไรครับ
ชื่อวิวีครับ
โอ้แฟนนั่นนี่หว่า
เสียงคุ้นๆนะครับ
ไอ้จงพี่
ไปหาหลานกูก่อน
เลิกกันแล้วครับ
อะไรนะ
เอาพี่ตุ้มกับเขาเลิกกันแล้วครับ
อ้าว
เลิกกันนานแล้วด้วย
ในวุฒิก็ต่อได้ดิ
ไม่เกี่ยวผมดิพี่
วุฒิติ๊กแล้วน้ำกันดิ ยังครับเดี๋ยวต่ออีกหน่อยนึงแล้วกัน เป็นไงแล้วรอบรถกูมาไอ้วุฒิ เป็นไงแล้วรอบรถกูมา วุฒิเป็นไง
มันจะเบรกไม่ได้นะ มันจะเบรกไม่ได้นะนี่อ่ะบอกพี่ละ
ถ้าในเมื่อมันเบรกไม่ได้ก็ให้ ตัวรถเบรกให้เดี๋ยวไว้โง่ เลิกโง่ทีวุฒ จริงไหมก้อน
อ๋อ
ไอ้ก้อนอะไรเนี่ย ไม่ที่มันแลน้ำตาลพี่
เราพวกกันเราพวกกันไง
เย็ดเย็ด
ประเทศเลยครับเพ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจ้าของเก้าอี้ตัวที่5ว่ะเย็ดเย็ด เจ้าของเก้าอี้มาว่ะ
ก็บอกเด่นชัย
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี
ก้อน
เอาพี่บึก
ไอเด่นทำอะไรอะเด่น
ยืนกินเพย์เช็คครับ
ฮะมึงไม่ได้เป็นแล้วเหรอ
เล่นล้อเล่น
แล้วช่วงนี้เลิกขายยังเด่น
ผมซื้อครับช่วงนี้
โอ้โห
ก้อน
ซื้อข้าวกินครับซื้อข้าว
ก้อนลงไป
อยู่นี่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 
อะไรเหรอครับ
ไปเปล่าพี่เอาไปเปล่า
หน้าไม่เห็นเหมือนเดิมเลย
หน้าเหมือนเดิมเหรอครับหนูก็ปกติหรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือน ปากไม่เห็นอ้าเลย
อ๋อ
เฮ้ยฮัลโหลเวลาเพื่อน ทุกคน ไปเลยไปรอเลยเพื่อน
ไอ้อย่างนั้นอย่างนั้น
โอเคเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวจะมาเช็คทุกวันนะว่าหน้าเหมือนเดิมหรือเปล่า
เอ้ยติ๊บติ๊บ
ก้อนก้อน
แต่ช่วงนี้ SMD ก็ดูแผ่วๆเนาะ ใช่ป่ะ
น่าจะใช่ไอ้ก้อน วันหลังอะใช่บ๊อบไปอยู่กับไอเอวาใช่ป่ะมึงเรียกเอวาว่าแม่
เออมึงเรียกเลย มามีอะไรเงี้ย
เออมาม้ามาม้า
มาม้ามาม้า ใช่
มามาอีวา
เออมึงเรียกแบบดีดี
แล้วถ้าเกิดว่ามันถามแม่มันก็บอกไปเลยบอกว่า ชื่อวาเลนนามสกุล เมอริเดียน
เมอริเดียน
โอเคปะ เดือนหนึ่ง120 ชั่วโมงครับแต่ว่าผ่านมา9 วันแล้วช่วงนี้ผมแผ่วๆนิดนึง ผมเหนื่อยอ่ะมันคิดเยอะครับ
มันเหี้ยเลยนะ มึงเรียกอ้วนโอเวอร์ว่าเต้าอ้วนเลยเหรอวะ
ขอโทษละขอโทษขอโทษไม่ว่ากันแล้วไม่ว่าเกลขอโทษครับขอโทษครับแมวแมวแมวเกลแมว
เฮ้ยมันทำอะไรหลานอัววะ เฮ้ยหรือทำอะไรหลานอัว
น้าสวัสดีครับไม่ได้ทำ
ไหนดูบัตรหน่อยดิชื่ออะไรจัสติน ไอ้จัสตินอยู่แก๊งอะไรโอเวอร์ใช่ป่ะ
อยู่บีจีครับ
อยู่บีจี มานี่มานี่มานี่เลยทำไม ทำอะไรหลานกู
อะไรมิเกลอ่ะ
อ้าวออกแก๊งไป
เปล่าครับ
ไป
ผมไม่ได้ทำอะไรจริง
ๆมึงแกล้งหลานกูมึงก็ออกแก๊งไปเลย
ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้แกล้งเลยครับ
เรียบร้อย มึงแกล้งหลานกูก็ออกแก๊งไป
นะครับเมื่อกี้ผมเห็นเกลคุยโทรศัพท์เกลพูดอะไรลักนะโอซีอะไรไม่รู้ครับ
ไอ้เกลมึงติดตลกมึงติดตลกมึงออกแก๊งไป
อันนี้ผมเห็นด้วยครับอันนี้ผมเห็นด้วยผม
ไปมึงออกไปทั้งคู่เลยไป เอาไปเรียบร้อยเอาจบป้าครับ
ครับ
นะไม่เอาแบบนี้นะ ชีวิตมันอยู่ไม่ได้แค่นี้ก็อยู่ไม่ค่อยดีแล้ว
เอาเธอมาลุง
ลุงอุตส่าห์มาหามึงแต่มึงกลับ
รักนะ OC อ่ะรักนะ OC
ลุงดูดิหนูทักหาลุงตลอดหนูมาหนูไป
รักนะ OC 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 รักนะ OC
ได้งั้นลุงจะคืนแค่มึง
จบพี่จัดเนี่ยสมหน้าพูดมาก
เอานะแล้วผมอ่ะ
ไล่ออก
เอานะ
สมแล้วที่เป็นลุงสุดที่รักของหมู
ไหนประชุมไหนแก๊งเองไปถึงไหนบ้างเองรู้ยังเนี่ยว่าแก๊งเอง tier หนึ่งแล้ว
เนี่ย
เอาของเข้าแก๊งก่อน
เอ้ยเลื่อนรถหน่อยเดี๋ยวก้อนเลื่อนรถตามมาก้อน
ก็มา
ลุงเป็นหมอเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไหนลองลุง
หรือว่าหมอนวดอะนะ
ลุงไม่ได้เป็นแค่หมอธรรมดานะ เรียกลุงว่าท่านประธาน
ท่านประธาน
ไหนลองเรียกท่านประธานคลังสิ
ท่านประธานคลัง
หรือเรียกไหนลองเรียกคุณแทมูสิ
คุณแทมู
นิดนึงหลานเอ้ย
โหน่าจะดูหนังเยอะเกินนะน่าจะติดซีรีส์เยอะเกินไปอะดูท่าทาง
ว่าไงเอล
ของกลับเข้าแก๊งได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับต้องให้หัวหน้าแก๊งรับรองครับ
หัวหน้าแก๊งอยู่ไหนอยู่
ไปก่อน
ก็ไม่ใช่หัวหน้าแก๊ง
พี่ทีมอยู่ไหนอ่ะ
ยุง
ว่าไง
หนูสิ
ไอ้วุฒิส่งมาวุฒิส่งมากูจะกอดหลานกู เก็บปืนก่อน เอ้าไอสัตว์กูให้มึงส่งก่อน
ครับใกล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกันมี
นี่รักลุงนะ
ใช่
อีกทีนึง
ไอ้วุฒิอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึง
ไอ้เหี้ยนี่ก็ส่งซีซัวไอ้สัตว์ ซีซัวส่ง
ร้านดูนะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นได้ข่าวว่าแก๊งใกล้แตกแล้วนี่ เพราะเขาบอกว่าเองขึ้นทีหนึ่งแล้วเองพร้อมงัดทุกแก๊งแล้วไอทีมบอก ใช่
ไม่ได้มาบอกแบบนั้นเหรอ
ใช่
ถ้ามาเป็นนัดคนเดียว
มันบอกอยู่แล้ว ว่ามิเกลคอยเป็นกำลังซับ กระสุนซูโม่เป็นพันนัด เองคิดว่าไง
มันคุ้นๆอะเหมือนแบบชื่อแบบ เป็นของแก๊งไหนเนาะ
แก๊งโดเดอร์เหรอ
ใช่แก๊งโดเดอร์
เฮ้ย
ลุงเดี๋ยวลุงจะไปไหนต่อนะ
เดี๋ยวลุงว่าลุงจะไปแวมไพร์อ่ะ บัตรฮัน บัตรฮันลองไปโหลดดู
อีแล้วเหรอ
แต่ผมว่าผมน่าจะได้บัตรแก๊งขึ้นก่อนนะ
หัวหน้าแก๊งอะ
ผมเองผมเป็นหัวหน้าแก๊งแบดการ์แล้วตอนนี้
แอบอ้าง
ชื่อมันหลาน มันแอบอ้าง
แอบอ้าง โอ้ยฟัก
<laughs>